สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้เนาะแม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่าค่ะ ของวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 นะคะ หลังจากแม่เพ็ญได้นำเสนอแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องไปแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ ของสี่เซียน เอาไปต่อกันค่ะ FC เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์รัวๆ ให้กับแม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของทุกๆคนนะคะเนาะ ฝากช่องน้อยๆนี้ไว้กับ FC ทางช่องกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้ แม่เพ็ญอยากจะมาขอนำเสนอสินค้านะคะ บ่ว่าจะเป็นสินค้าตัวใดที่แม่เพ็ญนำมาเสนอให้ FC ทางช่อง ก็ผ่าน อย. หมดแล้วนะคะ FC บ่ต้องย้านค่ะว่าจะบ่มี อย. เนาะ ผ่านมาหมดแล้วค่ะ เซตแรกค่ะ ก็คือครีมว่าครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ชุดหนึ่ง 1,300 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเก่านะคะ แบบเก่าค่ะ มันติดโลโก้เพิ่นนะคะ โลโก้แบบนี้เนาะ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโลโก้แบบนี้ใหม่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ FC ให้ใส่กล่องมาพร้อมบัดนี้ ขนาดก็ส่ำเก่าค่ะ เนาะ ขนาดส่ำเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงอันใดเลยเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นเอาจะเฮ็ดสวยๆงามๆมาให้เลยบัดนี้เนาะ นี่ค่ะ ถุงตีฟองก็จะบ่ได้เนาะ ถ้าว่าใส่กล่องแบบนี้เนาะ ถ้าว่ารุ่นเก่าแบบเก่านี่จะได้ถุงตีฟองค่ะ นี่ค่ะ ครีมกลางวันหนึ่งกระปุก ครีมกลางคืนหนึ่งกระปุก และสบู่หนึ่งก้อนเนาะค่ะ เซตนี้เซตแก้ฝ้ากระจุดด่างดำ 1,300 บาทนะคะ ส่วนสบู่สีขาวนี้จะเป็นเซตทำให้หน้าเด็กนุ่มนวลดูอ่อนกว่าวัยเนาะ ผู้ใดที่บ่มีสิวบ่มีฝ้าให้ใส่สบู่สีขาวนะคะ FC นี่ค่ะ กลางวันจะเป็นสีชมพูผสมขาวนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนกลางคืนไนท์ครีมเนาะค่ะ ก็จะเป็นสีทองทองเนาะ นี่ค่ะ เอา ได้ไปแล้วค่ะ ครีมเนาะค่ะ มาต่อที่ด้วยกันแดดและผสมรองพื้นเนาะ กันแดดในหลอดเดียว กันแดดและผสมรองพื้นอยู่ในตัวเดียวกันเลยค่ะ FC ใช้ตัวเดียวจบ บ่ต้องไปใส่แป้งอีกเด้อนะคะ หน้าจะได้ชุ่มฉ่ำสวยเงาเลยค่ะ FC เห็นบ่หน้าแม่เพ็ญช่วงนี้ เพราะว่าแม่เพ็ญใช้เซตนี้เลยเนาะค่ะ นี่แม่เพ็ญใช้เซตนี้ แม่เพ็ญจะบ่ใส่เซตนี้เทื่อเนาะ ใส่ให้หน้าอยู่โตก่อนจึงจะค่อยไปใส่ตัวนี้ค่ะ ฮะ ใช้สบู่สีส้มก่อนให้หน้าอยู่ตัวก่อนนะคะ FC ค่อยไปใช้สบู่สีขาวค่ะ นี่ค่ะ เอาแล้วก็ยังแคลเซียม ยาบำรุงสายตาเนาะผู้ใดที่มีปัญหาแก้อาการปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขานั่งก็โอยลุกก็โอยเนาะค่ะ แคลเซียมนี้แก้ปัญหาให้ได้เด้อกระปุกละ 500 บาทนะคะ ส่วนน้ำมัน 12 บีออยพัสสารสกัดเย็นจากผลไม้หลายๆชนิด น้ำมันตาปลา น้ำมันงาดำเนาะค่ะ ก็กระปุกละ 450 บาทนะคะ FC 60 เม็ดคือกันนะคะ ผู้ใดมีปัญหาเรื่องน้ำตาไหลเนาะค่ะ เจ็บตาขี้ตาลายเนาะค่ะ เอาไปใส่ได้เด้อนี่ค่ะช่วยได้เด้อใส่ดีเนาะหลายๆคนที่สั่งจองไปแล้วก็สั่งจองมาอีกค่ะเนาะเห็นบ่ที่มื้อนั้นมี FC มันตามเอาฮอดเฮียนเลยค่ะ FC เพิ่นมามื้อนั้นเนาะมาเอาทั้งยาบำรุงสายตาแล้วก็แคลเซียม แล้วก็เบี้ยแก้พร้อมเนาะเพิ่นมามื้อนั้นค่ะเพิ่นก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะที่เพิ่นมาเอาฮอดเฮียนเพิ่นอยากเห็นเนาะเพิ่นอยากเห็นแม่เพ็ญกับพี่พหัสโตจริงเพิ่นว่านำมาเอาฮอดเฮียนเลยเพิ่นอยู่ไสบึงกาฬนะคะเอาได้แล้วค่ะ สินค้าทุกตัวผ่านอย.หมดแล้ว มาเบิ่งเอาผลงานแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะคอยไปเอาแนวทางของมื้อนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยนอยพิเศษบนออกที่ 580 ล่างออก 75 ส่วนฮานอยปกติบนออกที่ 364 ล่างออก 21 ส่วนฮานอย VIP บนออก 804 ล่างออก 18 นะคะ FC เนาะวันที่ 23 ค่ะฮานอยเด็ดๆ มาเบิ่งค่ะเซียนเชียงใหม่ เมื่อวานนี้ให้มา วิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะมาตัวรองค่ะเนาะ8มาค่ะ จับคู่ให้เข้าที่ 80 ตรงๆนอยพิเศษค่ะบน และ 81 ตัวกลับ 18 ล่างของนอย VIP นะคะ ของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้1นอย2นอยเนาะค่ะ FC ก็คือนอยพิเศษและนอย VIP ค่ะ ส่วนของพี่พหัสให้มาวิ่งรูด 3 กับ 8 เข้าตัวรองอีกแล้วเนาะค่ะก็คือ 8 ค่ะ จับคู่ให้เขาที่ 80 ตรงๆนอยพิเศษและ 81 ตัวกลับของนอย VIP นะคะของพี่พหัสและเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้เข้านอยเดียวกันและก็เข้าโตเดียวกันเลยเนาะของพี่พหัสก็ทำผลงานออกมาได้2นอยนะคะ ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้มาวิ่งรูด1กับ2ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง2ตัวเด้อจ้ะเนาะจับคู่ให้เขาที่1 2เลขออก2 1ล่างของนอยปกติเนาะนี่ค่ะก็จะจับคู่ให้เขาแค่น้อยเดียวนะคะ วิ่งรูดมาทั้ง2ตัวมานำกันเลยเนาะนี่ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ของอาจารย์หนองแสงหรือว่าเซียนอุดรเนาะ เข้าทุกวันเนาะของเซียนอุดรเนาะค่ะ FC แต่ว่าเข้ามื้อละน้อยสองน้อยไปจั่งซี้แหล้วเนาะ FC สังเกตเบิ่งเด้อเนาะ แม่เพ็ญก็สังเกตมาหลายมื้อแล้วเนาะ ผู้ใดตามผู้นั้นก็จะฮู้แล้วค่ะ ว่าเข้าบ่เข้าเนาะ จะให้แม่เพ็ญมาทวนคืนให้เบิดทุกเซียนทุกอาจารย์ว่าเข้ามาจักมื้อจักมื้อก็อาจจะจำบ่ได้เด้อเนาะ เพราะว่าฮานอยมันมีทุกมื้อเนาะ ทวนคืนให้บ่ได้ค่ะเนาะ FC เอา แล้วก็มาต่อที่ของอาจารย์หนองแสงเมื่อวานนี้ หรือเซียนอุดรเข้าตัววิ่งตัวรูดตัวรองนะคะ ตัวรองมาก็คือจับคู่ให้เขาที่ 12 หรือว่า 21 เนาะ แล้วก็ของนอยปกติ 18 ตรงๆ ล่างของนอย VIP เนาะ ของเซียนอุดรก็เข้าสองนอยนะคะ เมื่อวานนี้ เอาได้แล้วค่ะ ผลงานแนวทางของวันที่ 23 เมื่อวานนี้ค่ะ มื้อนี้วันที่ 24 กะ เจ้าตัวเจ้าของอันนี้กะ เขียนวันที่ผิดอีกแล้วเนาะกะ เมื่อกี้ลาวกะเขียนวันที่ 23 ฮานอยกะมาเขียนวันที่ 23 อีกเนาะ ว่าจังแม่นเพิ่นฟ้าวจังฟ้าวอีหยังเพิ่น เงิดหลายเนาะค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญเปลี่ยนวันที่ให้ก่อนเด้อ วันที่ 24 เด้อค่ะ FC พหัสนี่ พุ่นเขียนผิดเบิดทุกอาจารย์เลย ทุกเซียนเลย จะรีบไปไหนคุณพหัสเนาะค่ะ FC เอา นี่ค่ะ มาเอาเจ้าแรกค่ะ ฮานอยวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 วันนี้เนาะ เซียนโคราชให้มาวันนี้ค่ะ ฮานอย วิ่งรูดที่ 6 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 6 รอง 0 นะคะ จับคู่ที่ 60 61 65 67 01 02 05 และ 07 เน้นที่ 60 61 65 และ 67 นะคะ FC ส่วนเมื่อวานนี้ผลงานของเซียนโคราชเนาะ ออกมาได้หนึ่งนอยก็คือ 12 หรือว่า 21 นอยปกตินะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเนาะ มาทั้งสองตัวเลยเนาะ ส่วนวันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูดที่ 6 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 6 รอง 0 จับคู่ที่ 60 61 65 67 01 02 05 และ 07 เน้นให้ที่ 60 61 65 และ 67 นะคะ FC เนาะ ของเซียนโคราชค่ะ ฮานอยเด็ดๆ ได้ไปแล้ว เตรียมตัวค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ วันนี้ค่ะเซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอย วิ่งรูดที่ 1 กับ 0 เนาะเน้นที่ 1 รอง 0เด้อค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมื้อนี้จับคู่ที่ 10 12 14 18 เนาะแล้วก็ 02 03 04 และ 08 วันนี้เน้นไปที่ 10 12 14 และ 18 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ทำผลงานออกมาได้1นอยเนาะค่ะ2นอยค่ะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวรองเนาะบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้อเนาะตัววิ่งตัวรูดจับคู่ก็เข้าตัวรองค่ะนอยพิเศษและนอย VIP นะคะ ส่วนมื้อนี้ให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 0 จับคู่ที่ 10 12 14 18 02 03 04 และ 08 เน้นที่ 10 12 14 และ 18 นะคะ FC ได้ไปแล้วค่ะ2เซียนนะคะ ก็คือเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดเนาะ FC ทางช่องเอาไปพิจารณากันเอาเด้อค่ะ ได้แล้วเนาะ2เซียนค่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะพาไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดรเนาะหรือว่าอาจารย์หนองแสงนั่นเอง ให้มาวิ่งลูดวันนี้วิ่งลูดที่ 4 กับ 8 ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ 4 รอง 8 นะคะ จับคู่ที่ 40 41 43 48 80 81 83 และ 87 นะคะ เน้นที่ 40 41 43 และ 48 ค่ะเนาะของอาจารย์หนองแสงหรือว่าเซียนอุดรเนาะส่วนเมื่อวานนี้เซียนอุดรและอาจารย์หนองแสงได้ทำผลงานออกมาได้2นอยเนาะค่ะ ก็คือ 1 2 นอยปกติและ 1 8 นอย VIP นะคะเนาะตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวรอง จับคู่ก็เข้าชุดรองเนาะค่ะ2นอยค่ะ ส่วนมื้อนี้ให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 8 เน้นที่ 4 รอง 8 เนาะจับคู่ที่ 40 41 43 48 80 81 83 และ 87 วันนี้เน้นให้ที่ 40 41 43 แล้วก็ 48 เนาะค่ะ FC ได้แล้วมาต่อที่ของพี่พหัสค่ะฮานอยวันนี้พี่พหัสให้มาวิ่งลูดที่ 1 กับ 4 ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ 1 รอง 4 จับคู่ที่ 12 14 18 19 42 43 48 และ 49 วันนี้เน้นที่ 12 14 แล้วก็ 18 19 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ พี่พหัสกะวิ่งรูดเข้าตัวรองนะคะ FC ก็คือ 8 เนาะ จับคู่ให้เข้าชุดรองก็คือ 80 นอยพิเศษและ 81 หรือว่า 18 นอย VIP เข้า 2 นอยเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งรูดที่ 1 กับ 4 ค่ะเนาะ วันที่ 24 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 4 นะคะ จับคู่ที่ 12 14 18 19 42 43 48 แล้วก็ 49 เน้นที่ 12 14 18 และ 19 ค่ะ ได้แล้ว FC ทางช่องเตรียมตัวแคปหน้าจอเอาของสองเซียนเด็ดๆ ดังๆ เนาะค่ะ ประจำช่องแม่น้องคำแพงค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้ว เดี๋ยวจะเตรียมพา FC ทั้งช่องมาแคปทั้งสี่เซียนไปเป็นแนวทางกันค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร หรือว่าของพี่พหัสเนาะค่ะ ให้ทุกคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกันค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ฮานอยเด็ดเด็ดแม่นแม่น วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 วันนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะ ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้แตกบนแตกล่างแตกสามตัวตรงไปเลยเด้อค่ะ FC จะได้มีกำลังใจมากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆ วันนะคะ ถ้าบ่แตกก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อเนาะค่ะ ถ้าบ่มี FC มากดไลค์กดแชร์ แม่เพ็ญก็จะบ่มีเงินซื้อขนมให้คำแพงไปโรงเรียนจ้า เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปตามอีกหลายๆ เซียนหลายๆ สำนักเนาะ